สบายดีจ้าทุกคนมือน,นี้เราจะพาไปกินตำแร็ดเวียงจันทร์ซาก่าล่องขบางนั่นเองตอนนี้เขาเริ่มออกจากสีแยรตาลาดาลาขี่ไปประมาณสองนาทีก่ฮอเนาะซึ่งวาานจะอยู่กงกันข้ามกับกาเฟดาวมอจะหฮอนแล้วทุกคนค่ะเขาจะเอียวซ้ายเข้าไปนอะจะมีฮานไข่ามากมายอยู่ทางหน้าอันนี้จะแมนอ่าฮานตำแล็ดเวียงจันเนาะที่ว่า มาเปิดซาคายุร่วงขัวบางตัวนี้ก็จะเป็น <blunt. S 1> บรรยากาศภายนอกเนาะจะเขียนว่าส่วนตู้ตำแลดแสบหนัวเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ้งนํากันเลยอันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในเด้อทุกคนก็จะมีตู้มีโต๊ะให้นั่งเนาะอันนี้จะเป็นบอนสังอาหารเขาจะมานั่งบอนนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นย <Clone>. ืืด <realised> ยืดเมนูเนาะเมนูทางหาร อันนี้ก็จะเป็นเมนูเนาะซึ่งราคาสูงสุดอยู่ที่หนึ่งสนห้าสิพันกีบมี1นึ่งสนและแม่ส0พันราคาเริ่มต้นก็จะมีคือกันเนาะจะมีอาพวกตํากินไก่มูย่ยคเย่ยมาตัวน,นี้ก็30เนาะตาบมะฮุง15ตห้าข้าปุ้น1 5บ0 0าพันข้าปุ้นขนมจีนเนาะอาคนลาวเอิญข้าวปุ้นและเบื้องนี้เนาะก็จะเป็นประเภทอาหารเนาะก็จะมีพวกทอดพวกข้าวผัด เป็นกุงน้งแซนต์ปลาต้มแซ่บต่างๆเนาะทอดหอยกระทะฮวนตัวนี้ส่วน่าเขาจะหมักกินเนาะทอดหอยกระทะทะเลรวมนีเขาเขาจอมเหยียดไร้แค่นี้เขาปรุงผิดน่านพำพุกครั้งนี่ม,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 มาแล้วจ้าทุกคนสิ่งที่เราสั่งเนาะตัวนี้ราคาห้าสิบพันทีเป็นกุ้งกระป๋ามึนเนาะถ้าเรายูงเงินไทยกันจะประมาณ143บาท ในนี้ก็จะมีมักเลนเนาะข้าเจ้าจะเป็นเอกลักษณ์ของข้าเจ้าเลยก็คือมักเลนจะต่ำบอรแรกเน,ะนาะน่าแซ่บล่ทุกคน,นันจะเป็นกุ้งเป็นปลาเมึกมีสาลีต่ตัวคาวๆนั้นจะเป็นมักหุงเนาะบุ๊ม,ม,มนมักม่วงเลเด,ดี๋ดวยวเอาไปกินนํำกันเลย ตอนนี้กินกำลังจะหมดแล้วแต่ว่ามู้สึกยากอีกเพราะว่าเครือทะเลนีสดแหงแล้วก็แซบแหงเนาะแซบนวดท้ๆเฮาก็เลยสั่งตำห้อยแข็งมาอีกเนาะอันนี้จะเป็นห้อยแข็งปนกุ้งตัวน,นี้จะอยู่ในราคา60,000กีบถ้าว่าเป็นเงินไทยก็จะประมาณ1 7 2บาทนั่นเอง ทุกคนที่ได้มาลูกหัวบางอย่าลืมเนาะมาแวฮานตํแ mm hmm. บบาแล็เนาะเพราะว่าส่วนไลข่ขาเจ้ามักจะมากินอยู่นี่เนาะอาหารก็ถือว่าทึกใจลดกะรดซาร์กลแซบดีข้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิง่งและมากดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันถ้าว่าทุกคนอยากให้ไปฮานได้ในลูกหาบางก็สามงมาคอมเมนต์ได้เลยแล้๋ยวฮาวพบกันในคลิปต่อไปสำหรับมือน,นี้บ๊ายบาย